สวัสดีครับร้านฟ้าไก่ทอดคอหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วครับวัตถุดิบก็มีคอหมูแล้วก็มีไก่มีน่องมีสะโพกมีปีกครับรวมหมดทุกอย่างร้อยโลประมาณนะ ของเรานี่ใหม่สดทุกวันฮะน้ำมันนี่เปลี่ยนทุกวันนะครับน้ำจิ้มแจ่วครับสูตรเด็ดเลยที่นี่ทำเองหมดทุกอย่างฮะรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดมีครบหมด สวัสดีครับร้านฟ้าไก่ทอดคอหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วครับร้านเปิดมาสิบหกปีแล้วครับสมัยก่อนขายอาหารตามสั่งนะครับทำกันสองคนไอ้นี่มันง่ายกว่าครับทำแบบทำไปขายไปวันต่อวันนะฮะขายมาเรื่อยๆลูกค้าก็ติดอกติดใจเนี่ย
แล้วทำไมถึงชื่อฟ้าไก่ทอด
ชื่อแฟนครับร้านไก่ทอดมีหลายร้านนะฮะลูกค้าแบบให้คนงานมาซื้อพวกอะไรเนี่ยเขาก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่เขาก็ไม่รู้จักชื่อก็แนะนำเลยก็ตั้งชื่อเป็นฟ้าไก่ทอดครับ ตัวแป้งเป็นสูตรของที่ร้านนะฮะคิดเองทำเองหมดนะฮะหมักฮะก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงฮะเช้ากลับมาปุ๊บเราก็หมักหมักแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งเราก็ลงมาทอด วัตถุดิบก็มีคอหมูที่นี่ใช้คอหมูเกรด เอ เลยนะครับแล้วก็มีไก่มีน่องมีสะโพกมีปีกครับของเรานี่ใหม่สดทุกวันฮะน้ำมันนี่เปลี่ยนทุกวันนะครับหมูไก่นี่เราวันต่อวันฮะขายหมดแล้วหมดเลยเลือกเองครับทุกวันต่อวันเลยฮะรวมหมดทุกอย่างร้อยโลประมาณนะ ลูกค้าจะติดใจคอหมูของเราคอหมูเกรด เอ ครับเพราะว่าสั่งพิเศษให้เขาแต่งมาให้มันไม่เหมือนคอหมูย่างฮะเพราะเรามันมีมันน้อยเราใส่ใจฮะใส่ใจทุกขั้นตอนฮะน้ำจิ้มแจ่วเราก็ทำเอง น้ำจิ้มแจ่วครับสูตรเด็ดเลยที่นี่ทำเองหมดทุกอย่างฮะรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดมีครบหมด ราคาคอหมูนี่โลละห้าร้อยห้าสิบถ้าขายเป็นขีดก็ขีดนะฮะห้าสิบห้าบาทสะโพกสามสิบน่องก็ยี่สิบสองบาทปีกยี่สิบครับแล้วมีข้าวเหนียวห่อละสิบบาทครับเราอาศัยขายเยอะเข้าว่าฮะเพราะว่าลูกค้าเราเป็นลูกค้าประจำไม่ได้ลูกค้าขายจรขึ้นเราก็เกรงใจลูกค้าฮะ เชิญนะครับร้านฟ้าไก่ทอดจอดประจำอยู่ที่เชียงกงตลาดน้อยซอยเจริญพาณิชย์นะครับตั้งแต่เที่ยงยันห้าโมงเย็นนะครับโทรสั่งล่วงหน้าก็ได้หยุดวันอาทิตย์ครับเชิญนะครับร้านฟ้าไก่ทอดคอหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดนะครับรับรองได้ไม่ผิดหวังครับ